โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับผม คลิปหน้าว่าจะไปลงปีใหม่เลยนะครับ ไม่รู้ลงวันไหนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปอวยพรปีใหม่นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาแต่งรถ Toyota Alphard นะครับผม คันนี้ก็เป็นรถมาใหม่ เพิ่งอัปเดตเข้ามา น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1,700 นะครับผม คันนี้เป็นรถตู้นะ สวยมากคันนี้ เราจะมาแต่งเป็นเครื่อง 400,000 กันนะครับผมก็ซื้อไปเลยเครื่อง 400,000 แล้วก็เทอร์โบ 200,000 นะครับ
Okay.
แล้วก็ล้อยางซื้ออันแรกกับอันที่ 3 นะครับ ซื้อทุกครั้งที่จะไปเล่นเกมเลย แล้วก็พวกนี้ก็ซื้อให้หมดเลยนะครับ
Okay.
ท่อกล่องเบรกเกียร์ อินเตอร์ ท่อ ซื้อไปให้หมดเลย ก็จะได้ 1695 HP รอบเครื่อง 7,000 นะครับผม แล้วก็มาดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม จูนแบบใกล้เคียงสูตรเดิมมากที่สุด เกียร์ 1 ถึงเกียร์ 4 เนี่ย เราจูนแบบนี้ไปเลยทุกคัน บอกได้เลยว่าทุกคัน แล้วก็จูน final หาการออกตัวเอานะครับผม แค่นั้นเลยจูนไม่ยากเลยรถ 400 เมตร เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันต่อเลย ช่วงล่างก็ประมาณนี้ครับ โหลดให้สุดเลยแล้วก็หุบล้อเข้าไปนิดหน่อย ตามนี้เลยนะครับผม ทรงก็จะออกมาหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ถ่วงหลังก็ไม่ได้ถ่วงนะครับ กดรีเซ็ตไปเลย ความสวยผมก็แต่งเองนะครับคันนี้ มีฝากระโปรงเคปล่าด้วย ลายรังผึ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสนามที่ 1 กันเลย สนามเรซซิ่ง ไป เอาละครับ ก็มาดูสนามที่ 1 กันนะครับผม ก็ burn ยางไปเลยประมาณ 30% นะครับ burn ให้มันตรงขีดมันนะครับ ขีดสุดท้าย แล้วก็เบิ้ลรอบออกตัวนะครับ ชิงไฟ ป๊าด แบบนี้นะครับผม เราต้องออกตัวแบบชิงไฟนะครับ มันถึงจะแรง อันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ 7.82 นะครับผม ก็แรงมากแรงมาก เดี๋ยวมาดูรันที่ 2 กันเลย ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม ก็ burn ยางไปเลย 30% 40% ตามคลิปเลยครับผม แล้วก็ไปชิงไฟเหมือนเดิม ป๊าดแล้วก็รีบเข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับ ถ้าเราออกไปแล้วนิดหน่อย แล้วก็ปล่อยยาวเลย ก็วิ่งอยู่ที่ 7.69 นะครับผม โอ้โห แรงนะครับ น้ำหนัก 1,800 วิ่งขนาดนี้แรงนะครับผม แล้วก็มาดูรันที่ 3 กันเลย ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ก็ burn ยางไปเลยล้อหน้าล้อหลังให้ร้อน 50% นะครับผม ตามในคลิปเลย แล้วก็เข้าเส้นแล้วก็รีบเข้ามากดสลับได้เลยนะครับ ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับผม ถ้ากดตรงจังหวะมันก็จะแรงมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ 6.28 นะครับผม โอ้ย สุดยอดมากคันนี้น้ำหนักหนักอยู่นะ แต่ว่าวิ่ง 6.2 เลยนะครับผม แรงมาก เดี๋ยวมาดูสนามในเมืองกันเลย สนามที่ 2 ก็ขับปกติเหมือนเดิม เบิร์นยางไปเลย นิดหน่อย ปาด ปาด นี่ใส่เกียร์เองนะครับ เกียร์ 2 แล้วก็ดึงมาเกียร์ 3 เหมือนเดิม ก็วิ่งอยู่ที่ 8.32 นะครับผม แรงมากๆคันนี้ ดูเหมือนน้ำหนักจะไม่ใช่ปัญหาเลย เดี๋ยวมาดูรันที่ 2 กันเลย รันที่ 2 ก็กดโหมด drift กดโหมด drift เราต้องออกตัวให้ได้นะครับ แล้วก็รีบเข้าไปกดโหมด drift ได้เลย ถ้าออกตัวได้แล้ว ก็ดีนะครับ ก็วิ่งอยู่ที่ 8.25 นะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวมาดูรันที่ 3 กันเลย กดสลับเหมือนเดิม เบิร์นยางไปเลยล้อหน้าล้อหลังให้ร้อน 50% นะครับ เรียบร้อย ล้อหน้าล้อหลัง เข้าที่ แล้วก็รีบเข้าไปกดสลับได้เลย ดูตามในคลิปเลยนะครับ มันกดเร็วมาก วิ่งเท่าไหร่ 6.68 นะครับผมโอ้โห แรงมากคันนี้ 6.68 นู่นนะ ให้ตายเถอะ แล้วก็มาดูสนามสุดท้ายกันนะครับผม อันนี้ก็เบิร์นยางเรียบร้อยแล้ว ชิงไฟออกตัวเหมือนเดิม ไป ใส่เกียร์ไปแล้วก็ดึงมากลับเกียร์ดีเหมือนเดิม นี่เลย ก็วิ่งตามนี้ครับ 8.35 นะครับ ความเร็วเข้าเส้นก็274ก็มาดูรันสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เบิร์นยางไปเลยล้อหน้าล้อหลัง แล้วก็รีบเข้ามากดสลับได้เลย กดเร็วมากๆ ก็วิ่งอยู่ที่ 6.77 นะครับผมโอ้ย แรงมาก 6.77 แล้วก็มาดู top speed กันเลย คันนี้ก็สวยมากๆนะครับ ดูลายดูอะไร แม่ ลงตัวสุดๆรถตู้คันนี้ ภายในก็สวยนะครับผม ไปหาขับกันได้เลยแรงมากๆออกตัวไปแล้ว ก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับ แล้วเราก็เข้าไปกดสลับได้เลยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับผม คลิปหน้าว่าจะไปลง ปีใหม่เลยนะครับ ไม่รู้ลงวันไหนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปอวยพรปีใหม่นะครับผม ก็ คอยติดตามแล้วกัน ก็เหมือนเดิมนะครับการจูนเกียร์ก็ ใกล้เคียงกันเหมือนเดิมเลย เหมือนทุกคลิปเลย ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่580แล้วนะครับผม แรงมากๆโอ้โห แรงมากแรงมาก โอ้ย582นะครับ แรงมากแรงมาก น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับสุดๆแล้ว นี่หล่อเหลา ขั้นเทพ เอาผาด สวยมากเลยนะครับทรงรถมัน แต่งล้ออันนี้เข้าไปโอ้โห เข้ากันสุดๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามนะครับไปละบ๊ายบาย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ